ค่ะมื้อนี้มาตามน้องปู คนฝันแม่นพอดีเพิ่นเลยสิไปโรงเรียนก็เลยพากันตั้งกล้องสัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นเข้ามาแล้วสองงวดซ้อนงวดนี้เพิ่นฝันแล้วเพิ่นฝันว่าจั่งใดลองไปติดตามความฝันน้องปูได้เลยค่ะ
ทางหนองปูเนาะ
ค่ะ
ปูไปโรงเรียนเด้อครับผมเฮ้ยพากันมาฝากสัมภาษณ์มีข่าวว่าคนฝันแล้วมีเฟซ
ค่ะ ปูฝันว่าจั่งใดปู
เขาว่าฝันซัว
เว้า
พี่น้องฟังในหลังที่ FC ฟังนะตัวน้องปูฝันแล้วฝันว่าอะไรล่ะอ่าเดี๋ยวน้องทำใจก่อนนะครับใครอยากไอ้กล้องคิดมันคิดฝันวะคิดบอกด้วยนะ
ฝันว่าจั่งใด <laughs> คิดออกไป
ได้ไปเก็บเห็ดระโงก
กำลัง สิ
โอ้จิบเห็นแล้วงอก
ได้บ่บ่ได้
อืมได้อิหยังมาป่ะเนี่ยแนวใด
บ่ได้หยัง
ว่าหยัง
อืม
ว่าสิได้ว่าล่ะในตีเฮา
บ่ได้หยัง
ว่าเป็นเลขเลยเนาะ
เอ้าคือเห็นแม่ซื้อแม่ได้มาแต่ไส
แม่ได้ตัวใดแม่มาใส่
ฮะนำหนู แม่
แม่ซื้อตัวใด
ศูนย์หก
โอ้แม่ซื้อศูนย์หกน้องน้องปูบอกแม่ก้อนทางนั้นอีกบ่คนละฝันบ่
อือ ฝันเดียวกัน
โอ้ฝันกันนะอ๋อแม่แม่ตีศูนย์หกโอ้
เออ เขาไปตีเอา
มันว่าสักแม่นโตคนว่าเนาะเนาะ
สิซื้อเลขมัน
อืม
หลายเทื่อแล้ว
ครับ
โอ้ฝันว่าไปเก็บเห็ดแต่ว่าบ่ได้
อืมแม่ก็เลยตีศูนย์หกเฮ็ดหกเนาะบ่ได้ก็เป็นศูนย์เนาะ
เออเขาสิตีไปจั่งซั้นเนาะ
เออก็แม่นเด้เนาะอืม
แสดงว่าแม่เพิ่นตีเอา
เนี่ยเตียวเนาะ
เพิ่นว่าแม่ซื้อแล้วว่า
อือหนูหยิบให้แม่บ่ได้ตี
ฮะ
ฮะ
หยิบให้แม่บ่ได้ตี
เขาหยิบให้โอ้ยเขาหยิบให้แม่ แม่บ่ได้ตี
อืม
หยิบลอตเตอรี่บ่
โอ
เพิ่นหยิบให้แม่เพิ่น
้น้องปุยโอ้ตีเป็นมันคือตีเป็นห้องเพราะเราว่าเป็นเลขเป็นน้องปูว่าเป็นเลขเนาะ
บ่ได้ก็สิเป็นศูนย์ติเห็ดก็เป็นห้าเป็นหกไป
เออว่าเป็นศูนย์เฮ็ดหกเออแม่นน้องปูตีศูนย์หกเด้อนะครับงวดนี้เป็น
ค่ะ
รัฐบาลไทยเนาะว่ารัฐบาลไทยก็คงเป็นเป็นบ้านเย็นนี้เนาะนะครับก็ลองกันเด้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับหน้านั่งของปูงวดก้อนเพิ่นก็ให้เขาเด้เนาะ
ค่ะ
ก้อนก็ช่วยเพิ่นให้โชคเงินหกห้าบ่ห้าหกเลยเนาะ
มันออกกัน
สองงวดซ้อนเนาะ
สองงวดซ้อนออกตัวเก่าเนาะ
อืมเพราะนั้นเพิ่นก็ได้ฝันเกี่ยวกับประจำเดือนเนาะก็ออก
ค่ะ แล้วก็ฝันว่า
พศเกิด
ค่ะ
แล้วล่าสุดนี่ก็ว่าฝันเกี่ยวกับ
งูรัดคอ
งูพันข้อเนาะ
ค่ะ
ครับ อืมก็คือว่าหกห้า
ค่ะ
อืมหาหกหกห้านี่แหละวนอยู่สองรอบวันนี้ก็ฝันว่าเก็บเห็ดละโงกนะครับ
แต่ว่าบ่ได้
อืม ไปกับผู้ใดในฝันแล้วน้องปู
ไปผู้เดียวจ้ะ
ไปผู้เดียว
เก็บเห็ดผู้เดียวก็เก่งแท้
อืม ไอ้ฝันว่าตั้งใจเก็บเห็ดละโงกเล่นวะ
บ่จ้ะ
นะเดี๋ยวนะน้องปูว่าจะไปยังก่อนในฝัน
บ่ได้ว่าไปหยังจ้ะ ย่างอยู่ในป่าใน
เออฝันว่าย่างอยู่ในป่า
โอ้ในตัวในป่าจะให้เก็บเห็ดละโงก
ค่ะ
อืมทำว่าได้เนาะ
บ่ได้เพิ่นเลยตีศูนย์เลยเนาะคิดว่า
อืม เป็นปกติเฮ็ดเก่งอยู่เนาะเฮ็ดหกเนาะ
เฮ็ดเป็นห้าเป็นหกบ่ได้ก็สิศูนย์ไปซั้นตั่ว
ศูนย์ห้าศูนย์หกซะเออเขาก็บอกศูนย์ห้าศูนย์หก
เอาเนาะ
กันนะ
เพราะว่าเพิ่นซื้อตัวนี้ไว้ว่าจั่งซี้ติ
ก็ดีเด้ เออตัวที่มันเน้นคือศูนย์หก
ค่ะ
จับลอตเตอรี่แม่เนาะ
ค่ะ
อืมเข้ากันศูนย์ห้านำก็ดีเฮ็ดหาเฮ็ดหกคือสิว่าเป็นหกหายที่เนาะ
ค่ะ อืมอือสิตัวเก่าสามงวด
ไก่สามวันก็ไม่ไหวเลย เออ เกินไปร้องให้สามวันสี่วันไปนะอืมน้องปูใกล้จบยัง
ใกล้แล้วจ้ะ
ใกล้แล้ว โอ
ปใดปห้า
้ ปหกแล้วป
ป. หก
เอ้ยปหกเอ้ยสิจบแล้วว่ามันอยู่ปห้า
หกแล้ว ไปต่อไปต่อน้ำกันมาเนี่ยสองคนนะ
แต่กี้เกิดรุ่นแม่นบ่ผู้นั้นอยู่ปห้า
หนูอยู่ ป. ห้า
ว่าฮะ
เกิดรุ่นขึ้นปีหนึ่ง
แต่เป็นทีหนึ่งนะนี่รถเขามาสวยนะครับกันเลยเลยมาถามก็ฟันน้องปู
อืม
มีซี่เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้เด้อนะครับ เอาไปซื้อเอาขึ้นตัวเลขวันนี้เขาจับลอตเตอรี่แม่ศูนย์หกนะครับฟันเอาไปซื้อเห็นละโงกบ่ได้นะ
ค่ะ
แล้วมันก็เข้าใจตีเนาะหมดเลยที่แรกคือเราก็ไม่เลขเด้
ไปเก็บอยู่แต่ว่าบ่ได้เพิ่นก็สิตีศูนย์ว่าซั้นตั่วเนาะ
เออ มันก็เลยตีศูนย์เลยนะครับ
ค่ะ
อืมน้องปูก็เจ้าลอตเตอรี่ให้แม่ศูนย์หกตัวเดียว
ค่ะ
แต่ว่าเขาว่าเก็บเฮ็ดอาจจะเป็นศูนย์หาเนาะก็ได้
ค่ะ
อืมก็ลองเด้อนะสำหรับน้องปูเนาะเอาไปตัวเขาเป็นตัวเลขตัวเขาไปเอาเออว่าเว้าพี่น้องฟังได้เห็นหุ้งข้างในจะดกกว่าท่าน
ฮะ
เห็นหุ้งในมันจะดกกว่าท่านเขาจะถามอยู่เนี่ย
ติ
ถามหลายคนเลยเด้อเนี่ย
แล้วดกอีหลีเด้อเนาะ
อย่างนี้พอลี่บอกว่าไอ้ใจง่ายก็ตับบอกพอลี่ว่าเห็นบ่พอลี่
เขาเจ้าว่า FC เห็นบักหุ่งติ
เออว่าดกดกเห็นไหนคือดกแถวซั่นว่า
ดก
พอลี่เรียกว่าให้ใจง่ายก็ตับเออเฮ็ดดูดูเฮ็ดพวกเพี้ยนดูดูว่าขยันหดน้ำหดไรว่าซั่น
เออ
ใส่ปุ๋ยเพิ่นว่างามแท้นะครับ
ฝนตกคักๆมันก็บ่ตายเนาะอยู่หม้องอื่นตายเบิดเดะ
ครับเอาเฮาไปขึ้นตัวเลขมาตัวเฮาเอ๊ะครับก็ตามนี้เด้อนะครับสำหรับเลขนกปูเนาะนะครับเพิ่นฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดละโงกเด้อนะครับ แต่ว่าในฝันนี่ว่าบ่ได้เนาะนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตัวเพิ่นไปจับลอตเตอรี่แม่06นะครับก็เป็นความเพิ่นอยู่เด้นะครับคำว่าบ่ได้ก็สิเป็นศูนย์เนาะเฮ็ดก็เป็นหก
ค่ะ
พอเลิกเลขกันให้นำ05นะครับเฮ็ดเป็นหาเป็นหกนะครับให้หาหกหกหาเขาสิบ่แม่นละมั้งเนาะ
ค่ะ
สามงวดซ้อนเนี่ยโอ้ยก็รับบ่ไหวดอกเนาะนะครับสิมาแตัวตัวเก่าสามงวดนี่เนาะนะครับ
ค่ะ
ตัวน้องปูเพิ่นจับลอตเตอรี่ให้แม่เลยนะครับ06ตัวเดียวเนาะอืมแต่ว่าเฮากันนำแม่จักหน่อยนะครับ
ศูนย์ห้า
05 นำเฮ็ดบ่หากับหกกันละนะครับ
ค่ะ
อืมหรือพี่น้องมีความเห็นต่างใดก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับสำหรับน้องปูคนฝันแม่นเนาะเขาสองงวดซ้อนแล้วเนาะไว้ตัว
ค่ะ
อืมแต่ว่าเนี่ยเด้อพี่น้องมื้อนี้อาจจะไปเที่ยวลาวนำก็ได้เนาะ
ค่ะ
สำหรับความฝันน้องปูนะครับ อืมวันจันทร์เพื่อนบ้านได้วันสิบห้านะครับ
ค่ะ
เป็นเพื่อนบ้านกันเลยกันนะก็ให้โชคกันมาน้ำน้องปูเนาะ
ค่ะ
สำหรับงวดนี้ศูนย์หกตัวเดียวเน้นๆกันศูนย์ห้านะครับน้องปูนี่ก็เป็นคนฟันแม่นเติบอยู่นะครับก็ถือว่าโชคดีเขาในโค้งสุดท้ายเนาะไม่ตุยเนาะ
ค่ะ
อืมเลขหน่อยโตนะครับ เอาพอรีบตอบคำถามเนี่ยเป็นยังเฮ็ดได้คงสะดวกเนี่ย
อืม FC ว่าเฮ็ดจั่งใดคือดกแท้
เฮ็ดได้พอรีบคงต้องดก
เอ้า
ฮงอะ
เออ
มันมันบ่ยากเดะใบมันโลนเราก็เก็บออก
เออ อืม
อย่าให้มันเป็นเชื้อราซุมไหนใบมันตายอย่าให้มันนั่นนั่นเชื้อรามันสิขึ้น นำต้นนำหยังคันอยากให้มันมีงาแตกงาผู้ลางคนแบบว่าเอางามาเสียบ มันมันบ่แม่นพยายามให้อั่นหม้องมันต้องการสิเกิดนี่ เราต่ำๆจักหน่อยเราเอาน้ำหดให้มันชื้นให้มันให้มันเย็นมันชุ่มอยู่เรื่อยเท่านั้นมันก็เกิด
อืมเพราะงั้นฮดดินนุดูฮดพื้นนุดู
แม่นบ่หดต้นมันเลย
อ๋อฮดต้นวะ
หดต้นมันเด้
อืมมันจะเกิดง่ายน้ำเงาวันวะเจ้
เออหดเบิ่งโลดว่าอยากให้มันเกิดซื่อนี่ว่าซั่นหดเช้าหดแลงบ่ต้องหดให้มันหลายเด้หดแค่ว่ามันให้มันชุ่มต้นมันซื่อ
แต่ว่ามันก็ดกอีหลีเนาะเป็นก้อนอยู่
แค่เช้ากับแลงซื่อมันนั่น
ผู้ใดมาก็ทวงแต่บักฮวงว้าย
ว่า
กันสิพ่อใหญ่ลีสิมากินแต่ตำบักหุ่งอยู่นี่ก็โอ้ยท้องเสียตายแล้วผู้ใดกายมาก็ว่า
บักฮวง ผู้ใดก็ทวงแต่บักฮวง
คือบ่ปิดกินแน่คือบ่ตำแน่ว่าตำดูอยู่มันแฮ่งอัน
เพิ่นก็เอาให้คนเนาะมื้อนั้นน่ะลูกชายเพิ่นมาเพิ่นเอาให้บักหลาย
ดก
ครับ
ก็เอาให้คนอยู่เรื่อย
เอาไก่โชคให้มานเด้อนะครับเอาขอบคุณมากที่หลาย
ครับครับ
เอาสำหรับเรื่องน้องปูก็คือว่าเนาะ
ค่ะ
อืมเพิ่นให้มาตัวเดียวเนาะศูนย์หกนะครับเอาก็กันน้ำแน่เพราะว่าฝันว่าไปกินเห็ดละโงกบ่ได้ว่าซั่นว่า
ค่ะ
เลขก็เพิ่นให้มาจับลอตเตอรี่ให้แม่เพิ่นนะครับศูนย์หกตัวเดียวนะครับ ตัวกันก็คือศูนย์ห้าเป็นเลขน้องปูเด้อนะครับเพิ่นไปโรงเรียนเว้าบ่เก่งเว้าได้น้อยเท่านั้นล่ะนะครับรับน้องปูเราก็ยังอายอยู่เนาะ
ค่ะ
อืมแต่ว่าเพิ่นก็เขามาแล้วสองงวดซ้อนนะครับงวดนี้ขอให้โชคมันเป็นงวดที่สามเด้อนะครับสำหรับน้องปูเอาโชคโชคมันมันสุขส้นขอบคุณน้องปูหลายเด้อนะแบ่งปันหาโชคมันก็อย่าลืมค่านี่ก็ขนมข้าวต้มไปโรงเรียนเด้อลูก
ค่ะ ค่ะ ครับ เอาเงินไปโรงเรียนค่าขนม
อ่าโชคกันมันสุขทุกคนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ